ค่ะ
คือค่อนข้างยากมากครับผม คือแบบมันมันต้องผันวรรณยุกต์อะไรอย่างเงี้ยค่อนค่อน
ยกตัวอย่างไหมเต้ยลองพอจำได้ไหมหรือหรือคุณแก๊ปหรือใครจะพอจำได้
เหมือนถ้าเป็นตัวอักษรสูง
จะให้ยกตัวอย่างให้พูดสำเนียงสุโขทัยในวันแถลงข่าวแบบนี้ นักแสดงหนุ่มเต้ยพงศกรเมตาริกานนท์ลืมไปหมดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าในช่วงที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องพระร่วงมหาศึกสุโขทัยที่เจ้าตัวมารับบทเป็นพญาผาเมือง ตอนนั้นใช้ความจำล้วนๆนะคะ เพราะว่าถือเป็นสำเนียงที่หนุ่มเต้ยบอกไม่เคยได้ยินมาก่อน น้อยคนมากที่จะพูดสำเนียงนี้อยู่ ส่วนด้านนักแสดงหนุ่มแก๊ปธนเวชสิริวัฒนกุลค่ะ ที่รับบทเป็นขุนบางกลางหาว ก็ confirm มาอีกทีนะคะ ว่าภาษาสุโขทัยนั้นพูดยาก ต้องใช้ความจำในขณะถ่ายทำเท่านั้นค่ะทำให้ทุกฉากที่ถ่ายทำมาเนี่ยก็ออกมาได้อย่างราบรื่นค่ะ แต่เรื่องภาษาท่องจำกันได้ใช่ไหมคะ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ท่องจำไม่ได้แล้วค่ะ นั่นคือพวกซีนบู๊ฟันดาบต่างๆ เต้ยแก๊ปบอกว่าโชคดีค่ะ ที่มีนักแสดงรุ่นพี่อย่างตั๊กนภัสรันมิตรธีรโรจน์มาร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย พี่ตั๊กถือเป็นนักแสดงมากฝีมือนะคะ ที่เคยผ่านงานแสดงย้อนยุคอย่างหนังฟอร์มยักษ์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่แม้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่ถ่ายทำจบไปนานแล้วค่ะเป็นสิบปี แต่ว่าพี่ตั๊กบอกว่ายังจำวิธีการออกหมัดควงดาบได้อยู่นะคะ เพราะว่าก่อนเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้นั้น พี่ตั๊กเนี่ยเป็นผู้ที่ได้ถูกส่งไปเรียนต่อยมวย ฟันดาบขี่ม้าทำให้ทักษะเหล่านั้นติดตัวมาค่ะ ได้มาถ่ายทอดให้กับทีมนักแสดงรุ่นใหม่ในวันนี้นั่นเองค่ะ
ตำนานของพระร่วงที่อยู่ที่ที่เล่าขานกันมาเนี่ยผสมผสานกันเนี่ย
เราจะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ ที่ใหม่ ที่เรากลับไปเล่าเรื่อง โดยที่เราก็จะเอา องค์กร เรื่อง story ที่เรา
อย่าเรียกว่าสอนเลยเราเรียกว่าแนะนำ เออพยายามจะบอกเวลาเวลาเราเล่นกับนักแสดงรุ่นใหม่หรือใครก็แล้วแต่ถ้าเขาตรงนี้ที่เราบอกกันได้เราจะบอกอย่าเรียกว่าผมสอนผมไม่ได้คิดจะสอนใครเราอยากจะบอกว่าอันนี้มัน เป็นส่วนหนึ่งเขาสามารถเอาไปทำได้และไปลองดูแล้วก็สามารถทำให้เป็นตัวเอง เขาผมมีคติข้อหนึ่งคือกอไก่ถึงฮอนกฮูก A ถึง Z เราก๊อปปี้ตั้งแต่เด็กถูกไหมครับ แต่วันหนึ่งเมื่อเราก๊อปปี้ได้แล้วเราฝึกเป็นตัวหนังสือด้วยลายมือเราเองใช่ไหมครับ ผมบอกว่าก๊อปปี้ไม่ผิดนะครับแต่ก๊อปปี้ให้แม่นแล้วคุณไปเป็นตัวตัวเองให้ได้
บทเพลงยิ่งใหญ่นะคะ ความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ นอกจากได้นำบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์มาเล่าบางส่วนแล้ว เรื่องของเพลงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ โดยวินอนาวินโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์นะคะ เล่าว่าเพราะว่าเป็นโปรเจกต์เรื่องนี้เนี่ยต่อยอดมาค่ะจากพระร่วง The Musical ก็ทำให้คนดูได้ทั้งความสนุกสาระ และความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในช่วงสุโขทัยแล้ว ก็ยังจะได้ฟังเพลงเพราะๆนะคะ จากทีมนักแสดงอีกด้วยค่ะ
มัน มันลังไม่ใช่ของเรา อย่าคิดจะเอาแต่ว่ามันหลังมันเป็นของเรา มันจะเป็นประมาณนี้พี่
อ่าเราจะปรบมือด้วยค่ะ
ค่ะมีมีกลิ่นอายมีกลิ่นอายซึ่งซึ่งสำหรับเนทอะตัวเนทรู้สึกว่ามันเป็น part ที่ขยายความรู้สึกของตัวละครได้ดีอะค่ะบางทีคนเรามันไม่สามารถที่จะพูดออกมาเป็นคำพูดได้ทั้งหมดมันอาจจะออกมาผ่านเสียงเพลงผ่านโน้ตเพลงผ่านเมโลดี้อะไรต่างๆที่มันช่วยขยายความรู้สึกตรงนั้นได้ดีอะค่ะ
คือจริงๆเวลาที่เราเห็นประวัติศาสตร์เรื่องพระร่วงเรื่องสุโขทัยเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย คือเวลาคุยกับคนสุโขทัยเรื่องพระร่วงเนี่ยจะมีแบบกฤษดาภินิหารเป็นเรื่องปรำปราหรือว่าเป็นเรื่องแบบซุปเปอร์ฮีโร่ไปเลยเนี่ยก็ก็เยอะนะฮะคราวนี้มันก็จะมีส่วนที่มันเป็นหลักฐานที่เราจับต้องได้ทางประวัติศาสตร์พวกจารึกต่างๆนะฮะแล้วก็เวลาที่เราทำงานนี่เราก็จะเน้นว่าอะไรที่มันเป็นบันทึกแล้วก็การค้นพบหรือว่าการตีความใหม่ๆที่มันมีหลักฐาน cross check กันไปมาเนี่ยเราก็จะยึดตรงนั้นไว้เป็นแกนเสร็จแล้วมันก็จะมีที่ว่างให้เราจินตนาการแล้วก็เติมเต็มตรงนั้นเข้าไปแต่ว่าที่ที่สำคัญก็คือว่าเรา เราพยายามที่จะเข้าไปในนั่งในหัวของ สองตัวละครไม่ใช่สองสองบุคคลในประวัติศาสตร์นะฮะพ่อขุนบางกลางหาวกับพ่อขุนศรีอินทราทิตว่าตอนนั้นคิดอะไรยังไงอยู่และความคิดเนี่ยมันมันค่อนข้างสำคัญเนาะไปเวลาที่บ้านเมืองมันจะเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยมันใช้ความคิดนำก่อนค่ะ
คุณสีเนานำผม เจ็บออดแอดมานานปีอีกไม่กี่เพลาก็คงจะสิ้น
ขอขุนเจ้าจะให้ใครขึ้นเป็นของเมือง พญาผาเมืองดูเหมาะสมกว่า
หลังทีเซอร์ล่าสุดปล่อยออกมานะคะก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ค่ะบอกเป็นหนังไทยอีกเรื่องที่ควรได้รับการสนับสนุนและชื่นชมที่ทีมงานทำการบ้านมาดีนะคะทั้งเรื่องของการ casting นักแสดงแสงสีฉากแต่ทั้งหมดค่ะหลายคนบอกว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะต้องไปลุ้นจากการไปชมกันก่อนค่ะโดยภาพยนตร์เรื่องพระร่วงมหาศึกสุโขทัยเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ